สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูจ๋ายนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะคะคุณครูมีภาพมาให้นักเรียนสังเกตค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนคิดว่าเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศวิธีใดคะ กอไก่เป็นการปักชำ ขอไข่เสียบยอด คอควายตอนกิ่ง งองูติดตาค่ะ เฉลยนะคะจากภาพ เป็นการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศนั่นก็คือการตอนกิ่งค่ะ ค่ะสำหรับการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศนะคะก็คือการขยายพันธุ์พืชโดยที่มนุษย์นะคะนำเอาส่วนต่างๆของพืชที่สามารถเกิดรากและเจริญเติบโตเป็นต้นได้ค่ะมีหลายวิธีด้วยกันเช่น การปักชำ การตอนกิ่ง การติดตาค่ะ และก็ยังมีการทาบกิ่งและการเสียบยอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการตอนกิ่งกันนะคะก่อนอื่นเลยคุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนทราบไหมคะว่าการตอนกิ่งนั้นคืออะไรคะ การตอนกิ่งก็คือการขยายพันธุ์พืชวิธีหนึ่งนะคะโดยการทำให้กิ่งนั้นเกิดรากขณะที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งออก จากต้นเดิมค่ะซึ่งเป็นการตัดเฉพาะท่อลำเลียงอาหารของพืชเท่านั้นส่วนท่อลำเลียงน้ำยังคงมีอยู่ตามปกติค่ะจึงทำให้กิ่งที่ทำการตอนนั้นได้รับน้ำอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กิ่งตอนนั้นสดอยู่เสมอจนกว่ารากจะงอกออกมานั่นเองค่ะ โดยจะมีขั้นตอนการทำดังนี้ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะเลือกกิ่งแก่กิ่งอ่อนนะคะที่สมบูรณ์ ซึ่งปราศจากโรคและแมลงนะคะ และดูตำแหน่งรอยควั่นเอาไว้ค่ะ
Okay.
ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะควั่นกิ่งนะคะ จากนั้นก็จะลอกเอาเปลือกออก
Okay.
ขั้นตอนที่3ค่ะ เราจะขูดเยื่อเจริญนะคะ ที่เป็นเมือกลื่นๆออก จากนั้นนะคะ เราจะทาด้วยฮอร์โมนเร่งรากค่ะ ตรงบริเวณที่ขูดเมือกออก หรือจะไม่ทาก็ได้นะคะ
Okay.
ต่อมาขั้นตอนที่4ค่ะ จะนำถุงที่บรรจุขุยมะพร้าวนะคะ มาผ่าตามยาว แล้วนำมาหุ้มรอบรอยแผลที่เราควั่นออกนะคะ หลังจากนั้นก็มัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างบริเวณแผลค่ะ และก็อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นรอประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ กิ่งตอนจะมีรากแทงออกมาค่ะ โดยจะเริ่มเป็นสีเหลือง สีน้ำตาล ปลายรากจะมีสีขาว และก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากที่กิ่งตอนนะคะ ออกรากและแข็งแรงดีนะคะ จึงจะนำไปตัด เพื่อนำไปชำในภาชนะหรือถุงพลาสติก เพื่อรอการปลูกต่อไปค่ะ
Okay.
สำหรับการตอนกิ่งนะคะ จะนิยมทำในช่วงหน้าฝนค่ะ เพราะการออกรากของกิ่งตอนจะขึ้นอยู่กับความชื้น การถ่ายเทอากาศ และก็ระดับอุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะ สำหรับพืชที่เหมาะสมสำหรับการตอนกิ่งนะคะ จะเป็นประเภทไม้ดอกไม้ประดับซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่นกุหลาบ หรือจะมีไม้ผลบางชนิดนะคะ เช่นลำไยกับมะม่วงค่ะ ข้อดีของการตอนกิ่งนะคะ ใช้ขยายพันธุ์พืชที่เกิดรากได้ยากค่ะ กิ่งพันธุ์ที่ขยายได้จะมีขนาดต้นใหญ่ ไม่ต้องจัดเตรียมสถานที่และสภาพแวดล้อม และใช้อุปกรณ์น้อยค่ะ ก่อนจะจบเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ คุณครูมีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนทำกันค่ะ คำถามก็คือให้นักเรียนนะคะ ศึกษาภาพการตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์นะคะ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ จากภาพนะคะ ในการตอนกิ่งจะเกิดรากของกิ่งตอนบริเวณใดค่ะ กอไก่ A ขอไข่ B คอควาย C งองู A และ C ค่ะ เฉลยนะคะนักเรียนจากคำถามนะคะ การเกิดของรากนั้นจะเกิดบริเวณที่ท่อลำเลียงน้ำนั้นขาดค่ะ ซึ่งก็คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้ ซึ่งตำแหน่งนะคะที่มีโอกาสในการเกิดรากนั่นก็คือตำแหน่ง A และตำแหน่ง C ค่ะ แต่ว่าในทางธรรมชาตินะคะ รากจะงอกนั้นจะเกิดตามแรงโน้มถ่วงของโลก ฉะนั้นรากจะเกิดงอกเฉพาะบริเวณ A เท่านั้นค่ะ คำตอบคือ ข้อกอไก่ค่ะ A มีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบเนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานมาให้นักเรียนทำด้วยค่ะ ก็คือให้นักเรียนจงเรียงลำดับขั้นตอนการตอนกิ่งนะคะ ให้ถูกต้อง โดยมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ให้นักเรียนใส่หมายเลข 1-5 จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในเรื่องการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศนะคะ เรื่องการตอนกิ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ